มาเรียนรู้คำศัพท์กับ Perfect English by ครูพิมพ์ผ่าน YouTube สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันอีก สิบ คำกับอีก สิบ ประโยคนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ หนึ่ง เลยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขาบอกว่า We didn't understand the lesson until the teacher จุดจุดจุด it พวกเราไม่สามารถจะเข้าใจบทเรียนได้ จนกระทั่งคุณครูทำอะไรเอ่ย complain complain ตัวนี้นะคะ แปลว่าบ่นนะคะ บ่นว่ากล่าว arrange ตัวนี้แปลว่าจัดเตรียมค่ะ explain ตัวนี้แปลว่าอธิบายค่ะ introduce ตัวนี้แปลว่าแนะนำนะคะ ทีนี้เราจะใช้อะไรคะ We didn't understand the lesson until the teacher อะไรเอ่ย explain it นะคะ ต้องใช้คำว่า explain นะคะ คำต่อไปค่ะ My family and I spent our จุดๆ at หัวหิน last week นะคะ ครอบครัวฉันและฉันใช้อะไรเอ่ยของพวกเราที่หัวหินเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ recommendation ตัวนี้นะคะ แปลว่าการแนะนำนะคะ แปลว่าการแนะนำไปนะคะ arrangement ตัวนี้นะคะ แปลว่าการจัดเตรียมค่ะ vacation ตัวนี้ก็คือวันหยุดนะคะ วันหยุดพักผ่อนของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ qualification ตัวนี้นะคะ ก็คือคุณสมบัติค่ะ A ครอบครัวฉันและฉันใช้อะไรเอ่ย วันหยุดพักผ่อนค่ะ vacation at หัวหิน last week นะคะ ต่อไปค่ะ when you got when you get lost ask จุดๆ from the person you meet first แปลว่า ถ้าเกิดว่าคุณหลงทางนะคะ คุณก็ถามจุดๆจากบุคคลที่คุณเจอก่อนค่ะ ถามอะไรเอ่ย direction ตัวนี้แปลว่า ทิศทางนะคะ information ตัวนี้แปลว่า ข้อมูลค่ะ details ตัวนี้นะคะ แปลว่า รายละเอียดค่ะ connection ตัวนี้แปลว่า การเชื่อมโยงค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหลงทางนะคะ ก็ให้ ask อะไรคะ ask direction ค่ะ ถามทิศทางจากบุคคลที่คุณเจอก่อนนะคะ คำต่อไปเลยนะคะ คำว่า uh, take one tablet every three hours until your จุดๆ goes down แปลว่าให้ทานหนึ่ง แท็บเล็ตก็คือหนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดหนึ่งยาหนึ่งเม็ดนะคะ ก็คือให้ทานยาหนึ่งเม็ดทุกๆสามชั่วโมงจนกว่าจุดๆจะลดลงค่ะ เรามาดูค่ะว่าตัวนี้ควรจะใช้อะไรดีนะคะ temptation ตัวนี้ก็คือการยั่วยวนนะคะ การยั่วยวนจะลดลงหรือเปล่า แปลกๆไหมคะ temple ตัวนี้วัดนะคะ เข้าวัดไปเลย temper ตัวนี้คืออารมณ์ค่ะนะคะ temperature ตัวนี้คืออุณหภูมิค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทานยาหนึ่งแท็บเล็ตทุกๆสามชั่วโมง until your อะไรดีคะ your temperature goes down นะคะ ก็คือต้องทานยาหนึ่งเม็ดทุกๆสามชั่วโมงจนกว่าไข้จะลดลง อุณหภูมิตัวนี้ก็คือไข้ได้ด้วยนะคะ แปลว่าไข้ลดนะคะ ต่อไปค่ะ It would be better if he จุดๆ before he came over มันน่าจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเขาจุดๆก่อนที่เขาจะมาค่ะ Chat ตัวนี้แปลว่าคุยนะคะ telephone ตัวนี้แปลว่าโทรค่ะ โทรตัวนี้แปลว่าบอกค่ะ refuse ตัวนี้แปลว่าปฏิเสธค่ะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะดีกว่า ถ้าเขา เขาอะไรคะ เขา chat เขา telephone เขาโทรหรือว่าเขา refuse นะคะก็บอกว่า it would be better if he telephone นะคะ ถ้าเขาโทรมาก่อนที่เขาจะมาถึงนะคะ ต้องใช้คำว่า telephone นะคะ ต่อไปค่ะ Because of spring rains, the rivers usually overflow there จุดๆ at this time of the year แปลว่าด้วยฝนที่ตกลงมานะคะ แม่น้ำนะคะ ก็มักจะท่วมจุดๆของพวกมันนะคะ ในเวลานี้ของทุกปีนะคะ ท่วมอะไรคะ river ท่วม land แปลว่าแผ่นดินนะคะ land ตัวนี้แปลว่าแผ่นดินค่ะ floor ตัวนี้แปลว่าพื้นค่ะ bank ตัวนี้แปลว่าตลิ่งนะคะ ตลิ่งน้ำ step ตัวนี้แปลว่าขั้นบันไดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อะไรถูกคะ Because of spring rain, the river usually overflow their banks นะคะ bank ตัวนี้ก็เหมือนกับคำว่าธนาคารนะคะ แต่ว่าในที่นี้แปลว่าตลิ่งน้ำนะคะ Because of spring rains, the river usually overflow their banks at this time of the year. ต่อไปนะคะ My dog จุดๆ when people come to the door, but he is ready he is really จุดๆนะคะ สุนัขของฉันมักจะจุดๆเมื่อคนเข้ามาที่ประตู แต่จริงๆแล้วมันเป็นจุดๆจริงๆนะคะ เรามาดูค่ะ bark ตัวนี้แปลว่าเห่านะคะ เห่า tame ตัวนี้แปลว่าเชื่องนะคะ growl ตัวนี้แปลว่าหอนนะคะ dangerous ตัวนี้ก็คืออันตรายนะคะ bite ตัวนี้แปลว่ากัด gentle ตัวนี้แปลว่าอ่อนโยนนะคะ bark ตัวนี้แปลว่าเห่า fierce ตัวนี้แปลว่าดุร้ายค่ะ สังเกตนะคะมันมีคำว่า but อยู่ตรงนี้ สุนัขของฉันนะคะเห่าเมื่อคนมาที่ประตู แต่จริงๆแล้วเขานั้นทำไมคะ เชื่องค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อหนึ่งนะคะ My dog barks when people come to the door, but he is really tame นะคะ ต่อไปนะคะ Mary follows the จุดๆ carefully so she is able to build that model house. เขาบอกว่า Mary เนี่ยนะคะทำตามจุดๆอย่างระมัดระวังค่ะ ดังนั้นเธอจึงสามารถที่จะสร้างบ้านจำลองได้ Follow อะไรดีคะ instruction ตัวนี้ก็คือคำแนะนำนะคะ instruction ตัวนี้คือคำแนะนำ sample ตัวนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ example ตัวนี้ก็แปลว่าตัวอย่างนะคะ details ตัวนี้แปลว่ารายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องมาดูค่ะว่าทำตามอะไรอย่างเคร่งครัดค่ะถึงจะทำบ้านจำลองได้ ก็คือต้องทำตาม instruction นั่นเองนะคะทำตาม instruction Mary follows the instruction carefully so she is able to build that model house นะคะ ต่อไปค่ะ Tony asks the sales girl to จุดๆ the present beautifully to give to his girlfriend แปลว่าโทนี่เนี่ยได้ขอให้พนักงานขายผู้หญิงเนี่ยให้จุดๆกับของขวัญอย่างสวยงามนะคะ เพื่อที่จะให้กับแฟนเขา Make แปลว่าทำ close แปลว่าปิด show แปลว่าแสดง wrap แปลว่าห่อนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะเป็นอะไรคะ ห่อของขวัญนะคะ make ตัวนี้ที่แปลว่าทำก็ไม่น่าจะทำของขวัญ close ตัวนี้ที่แปลว่าปิดก็ไม่น่าจะปิดของขวัญ show ตัวนี้แปลว่าแสดงก็ไม่น่าที่จะแสดงของขวัญ น่าจะห่อของขวัญอย่าง beautifully อย่างงดงามเพื่อที่จะไปให้แฟนของเขานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ I want to จุดจุด a phone call. Have you got any change? แปลว่าฉันต้องการจะโทรศัพท์ค่ะ คุณมีเศษเหรียญไหมนะคะ Make a phone call, do a phone call, sell a phone call, take a phone call ข้อใดแปลว่าโทรคะ ข้อนี้ก็คือ make a phone call นะคะ I want to make a phone call. Have you got any change? ฉันต้องการจะโทรไปคุณมีเศษเหรียญไหมนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ สิบ คำศัพท์แล้วก็ สิบ ประโยคนะคะ ก็ครูพิมพ์ฝากวิดีโอนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย